รถพลิกคว่ำหลายตลบ แต่เจ้าตัวกลับรอดมาได้อย่างน่าอัศจรรย์ เงินสด ทองคำไม่หายสักบาทบ่ายวันที่ 16 สิงหาคม 2568 บนถนนสายด่านขุนทดหนองสวง หน้าวิทยาลัยเทคนิคหลวงพ่อคูณ ปาริสุทโธ เกิดเหตุรถกระบะสีดำเสียหลักพลิกคว่ำหลายตลบลงข้างทาง จนสภาพพังยับ ผู้ขับคือกำนันป่อง นายธวัชชัย แสนประสิทธิ์ ลูกศิษย์ใกล้ชิดหลวงพ่อคูณ และประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอด่านขุนทด ปาฏิหาริย์ปรากฏชัด เมื่อเขาได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย เจ็บไหล่กับข้อมือเท่านั้น แต่สิ่งที่ทำให้หลายคนอึ้งยิ่งกว่าคือภายในรถ พบทองคำแท่ง 20 บาท เงินสด 1,500,000 บาท และเหรียญหลวงพ่อคูณ ทุกอย่างอยู่ครบไม่สูญหาย เหตุการณ์นี้สะท้อนทั้งความบังเอิญและความเชื่อคนในพื้นที่ มองว่าอาจเป็นบารมีพ่อคูณคุ้มครอง เพราะจุดเกิดเหตุ อยู่ตรงหน้าวิทยาลัยที่ตั้งชื่อตามท่านพอดี ขณะที่ในมุมกฎหมายและความปลอดภัย ถนนโค้งหลังฝนตกมักเกิดอุบัติเหตุบ่อย ควรมีมาตรการป้องกันที่ชัดเจน นี่คือเรื่องราวที่บางคนเรียกอุบัติเหตุ แต่สำหรับกำนันป่องอาจกลายเป็นปาฏิหาริย์ที่สองที่ย้ำให้เราทุกคนระวังภัย และไม่ประมาทในทุกเส้นทางของชีวิต Lucky Zone AI รายงาน